สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้มาพบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผม วันนี้ก็มีพระมาแบ่งปัน1ชุดนะพี่นะวันนี้จัดให้เป็นชุดๆเลยนะครับผมชุดละ300บาทครับผมเหมือนเดิมเลยนะพี่นะพร้อมส่งครับผม2ชุด500บาทครับผม แต่ถ้าพี่ๆได้ซื้อ3ชุดก็ลดเหลือ600บาทเหมือนเดิมครับผมช่องทางการติดต่อของเราเบอร์โทร0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไว้ทางหน้าจอนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง PN พระบ้านนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันครับผมแล้วก็จะได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ลองเลือกลองรับชมกันดูก่อนนะพี่นะเดี๋ยวผมจะเทให้ดูเป็นชุดๆเลยนะพี่นะเผื่อจะถูกใจองค์ไหนมาเริ่มเป็นชุดที่1กันก่อนนะพี่นะ ชุดนึงมีประมาณ10องค์นะพี่นะราคาชุดละ300พร้อมส่งนะครับผม นี่ครับผมนี่1 1 2นี่นะพี่นะเดี๋ยวผมวางไว้นี่เลยกันนะ จะมีประมาณนี้นะพี่นะ เนี่ย อันนี้จะเป็นชุดแรกนะครับผมนี่ 4 5 6 7 8นี่ครับผมเนี่ย9 10นี่2องค์นะพี่นะเนี่ย ประมาณ12องค์นะพี่นะรายการแรกนะพี่นะ ถูกใจองค์ไหนถูกใจชุดไหน ก็ทักไลน์หรือโทรมาแจ้งปิดกับผมได้เลยนะพี่นะนี่จะเป็นหมายเลข1แต่ผมเขียนหมายเลขถุงไว้ให้นะพี่นะนี่ เป็นชุดๆนะพี่นะ นี่ครับอันนี้เป็นชุดที่1นะพี่นะนี่300บาทครับผม ต่อไปเป็นชุดที่2เอาแค่นี้ให้เลย วันนี้มีมาประมาณ10กว่าชุดได้นะพี่นะเผื่อจะถูกใจนะพี่นะ นี่จะเป็นชุดที่2นะพี่นะนี่2 3 4 5นะพี่นะนี่5องค์แล้วนะ ชุดนี้5องค์แล้วนะ6 7 8 9 10นี่ชุดนี้ก็12องค์แล้วพี่นะนี่ครับผมเนี่ยชุดนี้ชุดที่2นะพี่นะ หรือว่าอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมว่าชุดไหนมีอะไรก็ทักไลน์โทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะพี่นะว่าชุดไหนมีอะไรบ้างอะไรบ้างนะพี่นะโทรมาสอบถามกันได้นะครับผมนี่ เป็นพระชุดผมไม่ได้ลงกล้องให้นะพี่นะ หรือว่ามาแบ่งปันกันนะพี่นะ3ชุด600 บาทนะครับผมนี่ ครับนี่จะเป็นชุด ที่2นะพี่นะนี่ถ้าแคปก็แคปตรงที่ว่าเป็นหมายเลขมาด้วยนะผมจะได้จัดให้ถูกนะครับผมนี่อันนี้เป็นชุดที่2นะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่3ชุดที่3นี่นะพี่นะนี่ สมเด็จนี่2นะพี่นะ นี่ เป็น4เดี๋ยวผม นี่ เป็น6นะพี่นะเนี่ย นี่2เป็น8นี่เป็น10นี่ก็12แล้วพี่นะเนี่ย12นะพี่นะ ชุดหนึ่งก็มี10กว่าองค์ขึ้นไปนะพี่นะจัดไว้ให้แล้ว เผื่อพี่ท่านใดถูกใจชุดไหนนะครับผมเนี่ย นี่จะเป็นชุดที่3นะครับผมเนี่ย นี่ ในชุดที่3นะครับผม ต่อไปเป็นชุดที่4ชุดที่4นะพี่นะนี่ มีประคำด้วยนะชุดนี้นี่ 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณชุดนี้ประมาณ14องค์นะพี่นะเนี่ย ชุดที่10ชุดที่4นะพี่นะชุดนี้ แต่ละชุดก็จะคละกันไปนะพี่นะ12 10องค์มั่งอะไรมั่งนะพี่นะก็แล้วแต่เป็นบางชุดนะพี่นะอาจจะได้ไม่เท่ากันนะพี่นะ นี่อันนี้เป็นชุดที่4นะครับผมนี่ เป็นชุดที่4นะครับผมนะครับ ต่อไปเป็นชุดที่5นี่นะพี่นะนี่ ชุดที่5นี่ครับพี่นะ3 6 7 8 9 10 11นี่ชุดนี้13องค์นะพี่นะเนี่ยชุดนี้ก็13องค์ นะครับผม นี่นะพี่นะ ชุดที่5ครับผมชุดนี้ ครับ ชุดที่5ครับผม ต่อไปเป็นชุดที่6นี่นะครับผมเนี่ยชุดที่6ครับผม ชุดนี้ก็12องค์ครับผมเนี่ย ครับชุดที่6ครับผมนี่ ชุดที่6นะพี่นะ ต่อไปเป็นชุดที่7นี่นะพี่นะเนี่ยชุดที่7นะครับผมเนี่ย นี่นะครับชุดที่7ครับผมชุดนี้ นะครับผมนี่ชุดที่7นะพี่นะนี่ ต่อไปเป็นชุดที่8นี่ครับเนี่ย นี่ชุดที่8นะพี่นะชุดนี้ครับผม ถูกใจชุดไหนก็โทรมาสอบถามกันก่อนได้นะพี่นะ2ชุด500บาท3ชุด600นะพี่นะพร้อมส่งครับผมมีเก็บเงินปลายทางครับผม จะเป็นชุดที่8นะครับผม ครับชุดที่8ครับผมชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่9นะชุดที่9ครับผมชุดนี้ ครับ นี่ครับผมนี่ชุดที่9นะพี่นะชุดนี้ ต่อไปเป็นชุดที่10ครับ นี่จะเป็นชุดที่10นะพี่นะ ครับเป็นชุดที่10ครับผม ต่อไปเป็นชุดที่11 นะครับนี่จะเป็นชุดที่11นะพี่นะ ครับ ชุดที่11ครับผมชุดนี้ต่อไปเป็นชุดที่12ชุดสุดท้ายครับผม นี่ครับชุดที่12ครับผมชุดนี้ นี่ครับผมนี่ชุดที่12นะพี่นะ แล้วก็สำหรับพี่ๆได้ที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็แอดไลน์มาขอดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ